Let's go to see before go to sleep what they are doing at night.
สำหรับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนที่นี่ก็สะดวกสบายมากเลย เพียงแต่ว่าเช็คตารางเวลาว่าจะไปที่ไหนยังไง ไม่ว่าจะมีรถไฟ รถบัส Uber รถแท็กซี่ คุณก็แค่กดปุ่มแล้วจ่ายเงินแค่นี้คุณก็สบายสบายแล้ว จากประสบการณ์เดินทางเที่ยวในยุโรปเกือบทุกประเทศการเดินทางสะดวกสบายมาก ระบบขนส่งของเขาตรงเวลา real time เลย สำหรับราคาก็ขึ้นอยู่กับประเทศ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปใกล้หรือไกล ที่สวีเดนเราก็ชอบนะ ค่าจอดรถแพงมาก เพราะฉะนั้นเราไม่มีรถประจำตัว หรือว่ามีรถส่วนตัวนะ เราก็มีรถบัสส่วนตัวเปิดประตูให้เรา ดูสิ จะขึ้นรถทันทีก็มีระเบียบเรียบร้อยที่นี่ แค่เอาบัตรแตะติ๊กก็ผ่านเข้าไปได้แล้วก็จ่ายแล้วนะคะ